ทำอะไรอ่ะ
กิน
กินอะไรครับ
กินไก่
กับอะไรครับ ไม่รู้
ขนมปังกระเทียม
โอ้โห นี่ขนมปังกระเทียมเต็มจานเลยนะ กินเหลือแค่เนี้ยเหรอ โอ้โห ไก่ไปแล้วกี่ชิ้นเนี่ย ฮะ ไก่ไรยาไก่ไร
สี่
ไก่ไร ไก่ไร ว้าว ดูหน้าสิ หยดหยองมาก ไปไหนหรอ
ไม่กินหน้า
ทำไมอะ
เผ็ด
เผ็ดได้ไง ใส่พริกนิดเดียว ตาย ตายแน่ ตายแน่ กินต่อ บ่ยั่น กินเผื่อใครเนี่ย กินเผื่อพี่มิวเหรอ เอานั่งกินให้ดีๆ มายืนครึ่งครึ่งกลางๆ เผื่อวิ่งอีกรอบเหรอ หมดไปกี่อันแล้ววะ
ห้าอัน
หมดไป5อ้าว เกินโควต้าแล้วสิ จะต่อเหรอ
ต่ออีกชิ้นหนึ่ง
เอาต่ออ้าว เชิญ เลือกอะไร
ดูสองชิ้นนี้
ระหว่าง มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองชิ้นนั้น
น่ากิน
ทำไมถึงน่ากิน
เอาชิ้นนี้แล้วกัน
เพราะว่า มันดีใช่ไหม เนี่ย หน้าคนเราเวลากินไก่ โอ้เผ็ดแม่เจ้า กระเทียมขนมปังกระเทียม 14 ชิ้น ทั้งหมด มาด ฟาดไปแล้ว 12
<laughs>
ไก่ 10 ชิ้น ฟาดไปแล้ว 6 เหลืออะไรมาให้พี่อ้ำบ้างเนี่ย
ไก่ กับขนมปังสองชิ้น
<laughs>